อย่างอ่ะเห็นเลยเด้อ เห็นเลยเด้อ มาเด้อ โอ้ย
จะให้หนูร้องให้หนูเต้น
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง
อะไรก็ได้
แก้ม ปนัดดา ลำเพลินโชว์ Official วันนี้เราก็อยู่ที่ เซเว่นหน้าแหล่ๆ <laughs> วิ ถ่ายตัวนี้หน้าไม่ดีเลยเด้อ มันเห็นหมดเลยรูขุมคงรูขุมขนอะ
ไม่ต้องเอียงมา
ขอร้องขอร้อง กินให้ผิวสดชื่นนะคะ แล้วก็จะมาหาของกินกันเถอะ เพราะว่าอยู่งานนี่มันปิดหมดแล้วค่ะ มันบ่มีหยังกินเลย เราก็เลยต้องมาจบที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ตึ๊ด ใส่ตะกร้า รุ่นนี้ต้องถือตะกร้านะคะ แน่ๆ กูเพิ่งได้อะไรอ่ะ ได้หยังกิน บาย เอ้ย โยโยหยุดหยุด เอ้ย เฮ้ย เอ้ย อุ้ยเหม็นขี้เขียว เอ้ย อย่ามายุ่งกับเรานะ อย่าเพิ่งเอาออกไปเลย กินอะไรดีคะ อย่างนะ อะไรไง บ่ เอ้ยลืม น้องโซเฟียฝากซื้อของ น้องโซเฟียฝากซื้อน้ำเปล่าเย็นๆ2ขวด ไม่ใช่ละ ขอให้ทุกคืนวันเวียนเป็นพันให้มันคอย แล้วก็คิดแคท น้องอยากกินคิดแคทนะคะ พอดีว่ามื้อนี้น้องโซเฟียไปพัก ห้องพักใกล้ๆพวกหนูนะคะ น้องก็เลย ได้ฝากซื้อของ ใส่ละช็อกโกแลตที่ฝากได้ เออ ช็อกโกแลตไม่ได้ตรงนี้ คิดแคท นี่ค่ะ ขออนุญาตในความถือกล้องแบบอุลุกอุสุก เอ้ยหวัดดีวัยรุ่น
เดี๋ยวครับ
โอ้ยโทรศัพท์เป็นไรเนี่ยทำไมมันอะไรไม่ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า กินอันนี้ด้วยไหมกินแกงด้วยไหม
เอาเลย
กินพะแนงหมูนะคะแล้วก็จะซื้อข้าวเวฟไปกิน วันนี้ พรุ่งนี้ไม่มีงานนะคะพรุ่งนี้เป็นเล่นอยู่ร้าน The Sip วัสันเดย์ อย่าเพิ่งเอาปลาหมึกเอานี้ออกไปมาม่าเนี่ย ออกไปเลยขอร้อง ไม่เอามาม่าไปขึ้นดู
อันใด
ทั้งสองอันนี้ เนี่ยอยู่นี่ เพิ่งวางไว้ถ้วยเดี๋ยว ซื้ออันนี้ไปนั่ง วันนี้เราก็จะกลับไปพักที่เดิมนะคะ มันมีแต่ข้าวแบบ นี้เหรอเอาหน่อย มันไม่มีแบบอันใหญ่
ตาจะมองที่ผีเป่ากูเลยว่ะ
เฮ้ย
กล้องหันมาค่ะเขาว่าหนูนี่ค่ะคนนี้
เออเมื่อกี้
ว่าเฮาก่อนตาคือโหลคือผีเถอะว่าซั่น
ไม่จริงไม่จริง ได้
ทุกคนไป
ต้องได้ยินกับ
แงงหูฟัง
ต้องได้ยินกับคลิป
ได้ยินพี่
เป็นหยังปอบเต่าอ่ะยืนซื้อกัน
โอ้ย เป็นอย่างกันดอกไอ้ติ
กินอะไรอีกวะ
กินเรา
กินอะไรอีกวะ
โอ้โหแล้วเบิ่งอันนี้พูโตโตท่อแคะด้วยค่ะถ้ากินไร
พ่อแม่ผู้ใดสนับสนุนด้วยค่ะไฟบอกหนูบ่กินไฟบอก
ได้หน้าปกแล้วเมื่อกี้ โคตรอ้วน
พี่เดียวโวยอะไรวางสิเด้อ
อ๋อนี่ไงข้าวหุงสุก
เอาเลย
ไม่
โอ้ย
หน้าปก
ไอ้อ้วนอย่า อีอ้วน มักมาบ่ายดงบ่ายดากลูกผู้อื่น
มาของเขา ของแข็งขอเขาเอาบ่
นี่เขาได้ละค่ะอันไง
บ่กดอยู่นี่บ่
คลิปนี้กะสิขึ้นหัวแน่นะคะพ่อแม่พี่น้อง
แช่ไว้โดนๆมันน่ะนั่นบ่ทัน
เจ๊ถามพอดีว่าอยู่นี่จ่ายธนาคารได้ยัง ถามดู
จ่ายบ่ได้
พี่คะ
จ่ายบ่ได้
สแกนธนาคารได้ยังคะ เจ๊กินมะม่วงไหม
จะเลี้ยงเหรอ
ไม่
มะม่วงฉันมีฉันซื้อมาแล้วกับกี่บาท
ไม่เอา มาของแพงหยอก แจ็คบรูสิกินหยัง
ทาไงวะ
<laughs> เอ้ย <laughs>
เขาว่ากินของเขาบกไปเครื่องแก้วแล้วค่ะ
เฮ้ย กล้องติดเว้ยกล้องติดเว้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรนะ
อยากกินไอ้นั่นแหมยำสาหร่ายแหมอยืดใส่มีบ่
กินเราดีกว่า หน่อยได้อย่างหน่อย
อยู่ตรงนู้นยังไงมันอยู่ตรงนี้
อันนี้วันนี้เป็นอะไรคะวันนี้ วันนี้น้อยเป็นอะไรน้อยทำไมอยู่เฉยๆลุกลงไปนอนที่พื้นงง
อยู่เฉยๆก็
วูบค่ะ
ได้ยินเสียงปืนดังปุ้งๆก็เลยหมูก็อย่างนี้ค่ะ
อยู่ซื่อก็ลงไปนอนเฉยสงสัยอากาศร้อนนะคะ
ไอ้เพิ่งเคยอยากนอนนะเนาะ
สงสัยหิวนอนเกิน
เบิร์ดแบบเบิร์ดอีลีแล้วแหละ
ตอนนี้ตัวแห้งแล้วสร้างหุ่นอ่ะ
เออก็ได้วะยอม
โอ้ย
เอาออกก็ได้มัน
แพ้วะ
เออเขาใจร้อนนะ อย่าเพิ่งกินอันนี้ไหม
มันคือสิแซ่บได้กิน
อันนี้มี
จะเลี้ยงเหรอถามอ่ะ
เออ ไม่เลี้ยงไม่มีตังค์
วันนี้ครูเพิ่งไม่ได้ทิปสักบาทแม้แต่20 บาทก็ไม่ได้เป็นครั้งแรก
อ๋อไหนเจ้าบอกว่าจะเก็บติปไว้ไง
แม่ครั้งแรก
ก็เจ้าบอกไม่ได้ใช้ติปไง
ก็ถือกระเป๋ามาเปล่าๆหิวกลับเปล่าๆเพราะว่าไม่ได้ทิปจักบาท
บาสทุกคนค่ะกล้องบันทึกนะคะตอนนี้
พูดมากรำคาญทำไมพี่เดียถึงปาก ขึ้นหน้าปกทำไมพี่เดียถึงปาก
ใช้เป็นออกมาให้พึ่งปากเหม็น
เอ๊ะพี่เดียอย่ายิ้ม
อุ้ยน้ำไหลออกแถวว่องไหลลง น้ำไหลออกแถวว่องไหลลงนี่
เอา
เฮ้ย
เอาไปเก็บน้ำ
นี่กูมักเป็นลม
เฮ้ยอันนี้ต้องมองไหมเนี่ยอุ้ยเพิ่งเคยเห็นว่าโคตรใหญ่เท่า
เออนี่ นี่ต้องเอาละ
เดี๋ยวเบิ่งได้หนีมันหลายอันอยู่ดิ
ไหร่เนี่ย
จักบะอ๋อมันเป็นอันน้อยมันเป็นอันน้อยอยู่ในนี่
ขายเป็นนั่น
เอาหัวมุด
นั่น
นี่นี่นี่เป็น
เอาไป
โอ้ยปวดหัวดิ
วีนแล้วนะ
หืม
วีนแล้ว
เออวิ่นแล้วเด้อ
ไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บ เอาไปเก็บเลย
แล้วเบื้องหลักฐานแก้มแล้วเบื้องหลักฐาน
โคตรน่าเกลียดอ่ะ โอ้เหลือหลักฐานนะติ ผมนี่จะบ้าเลยครับ เอาน้ำไปจากขวดก่อนนะคะ โอ้ย
ไม่รู้จะเอาอะไร ใครมีอะไรกินก็ไม่เอา
โอ้ยวุ่นหัวบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมพยายาม ใส่กล้องแบบ ช้าๆนะคะ ใส่กล้องแบบช้าๆนี่คนบุรีหนูว่าหนูว่าคำว่าช้าๆ คนขับแท็กซี่ก็ยังบ่มีลูกเมีย เฮ้ยพี่เดีย
อะไรเอาบอกจุก
ก็จูไม่ได้ขอร้อง
เดี๋ยวพี่จะจ่ายตังค์แล้วนะ
แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องหนูขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ